สวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจนะครับ วันนี้นะครับภูมิใจก็มีข่าวแปลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่นี่นะครับเป็นข่าวแปลกที่ภูมิใจรู้สึกอยากนำเสนอมากที่สุดเท่าที่ภูมิใจเคยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งข่าวแปลกนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องว่าหนุ่มใหญ่ตะลึงขุดหลุมเจอน้ำสีฟ้าปริศนาตักออกจนแห้งก็ซึมกลับมาเป็นสีเดิม เป็นแบบในหลุมเนี่ยมีน้ำสีฟ้าอยู่ทีเนี้ยแล้วคนก็งงว่าเฮ้ยน้ำสีฟ้าเนี่ยมันคือน้ำอะไรทีเนี้ยพอตักน้ำเนี่ยออกหมดแล้วนะครับจนแห้งเลยเนี่ยสักพักเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็ซึมขึ้นมานะครับก็กลายเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมชาวบ้านเนี่ยก็เลยงงว่าเฮ้ยไอ้น้ำสีฟ้าเนี่ยมันคืออะไรก็เดี๋ยวใจจะเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้น้ำสีฟ้าเนี่ยมันคืออะไรก็คือเริ่มเรื่องนะครับก็จะบอกว่าเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมนะครับปลัดอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้งว่าที่สวนของนายเจริญศักดิ์ชมพูดี 50 ปีนะครับซึ่งได้ขุดหลุมเพื่อเตรียมปลูกต้นลำไยพบว่ามี 2 หลุมนะครับมีน้ำสีฟ้าโดยไม่ทราบสาเหตุเลยสร้างความสงสัยให้กับชาวบ้านทั่วไปที่มาดูและเล่ากันปากต่อปากจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่อาสารักษาแผ่นดินหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอเวียงเชียงรุ้งไปตรวจสอบนะครับซึ่งพอไปตรวจสอบนะครับก็เลยพบกับนายเจริญศักดิ์พาไปดูที่ดินว่างเปล่าแต่ได้ขุดหลุมเพื่อเตรียมทำเป็นสวนลำไยก็คือ 24 หลุมนั้นครับปรากฏว่ามีแค่ 2 หลุมเท่านั้นนะครับที่ติดกันเนี่ยกับมีน้ำขังอยู่ภายในเป็นหลุมสีฟ้าซึ่งแตกต่างจากหลุมอื่นๆมากเพราะว่าเวลาฝนตกมานะครับน้ำก็ต้องเป็นสีใสใช่ไหมทีเนี้ยไอ้22 หลุมเนี่ยเป็นสีใสหมดเลยมีแค่ 2 หลุมนะครับที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ 2 หลุมติดกันเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับมันก็เลยแตกต่างจากหลุมอื่นๆใช่ไหมสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับตนเองเป็นอย่างมากจึงได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาเก็บตัวอย่างน้ำนะครับไปตรวจสอบขณะที่ชาวบ้านหลายรายต่างไปมุงดูบางคนนำภาชนะเป็นขวดพลาสติกก็คือขวดน้ำนั่นแหละไปตักเพื่อมาให้ลูกหลานดูเป็นของแปลกแบบว่าน้ำสีฟ้าแบบนี้แล้วแบบอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเองแบบมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆผู้สื่อข่าวนะรายงานว่าขณะเดียวกันชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้ออกเดินสำรวจหาสิ่งผิดปกติโดยรอบบริเวณและได้ไปถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับได้ไปพบกระป๋องสี ก็คือไปพบกระป๋องสีภายในมีสีฟ้าอยู่เล็กน้อยตกอยู่ในพงหญ้าห่างจากหลุมประมาณ 4 เมตรซึ่งคาดว่ารถไถเนี่ยปรับที่ไปถูกกระป๋องสีแตกและเมื่อรถแบ็คโฮมาขุดหลุมจึงทำให้สีตกลงไปเมื่อฝนตกลงมาจึงผสมกันทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าและถ้าใครเนี่ยยังสงสัยว่าเจ้าน้ำสีฟ้าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงก็ไปดูภาพกันเลยครับ
มีกลิ่นไหม แต่ไม่แน่ใจว่ามีใครแอบดื่มไปหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยดมดม ไม่มีกลิ่น ล่าสุดเนี่ยมันคือน้ำจากกระป๋องสีค่ะ
อ้าว
คือทีแรกคิดว่าน้ำอะไรสีฟ้าผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ปรากฏว่ากระป๋องสีฟ้ามันตกอยู่ใกล้ๆตรงที่ดินตรงนี้คือจริงๆขุดลึกไปเมตรหนึ่งแล้วนะพี่หนุ่ย
เออ
ขุดลึกลงไปเนี่ยเมตรหนึ่งและกระป๋องสีมันอยู่เหมือนผิวดินน่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อว่ามันซึมลงไป
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเห็นน้ำสีฟ้าตอนนี้ทุกคนก็จะงงเฮ้ยอันนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแค่น้ำกระป๋องสีฟ้าประมาณนี้ก็ได้เพื่อนๆนะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ชอบข่าวแปลกให้ใจเล่าข่าวแปลกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ถ้าอยากให้ใจทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย